สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน ผู้ที่เข้ามาชมคลิปช่องแม่ใหญ่เงิงเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็บรรยากาศเช้าๆ พี่น้อง ลุกมานึ่งข้าว แต่ก็นึ่งแล้วแล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ ยามมื้อเช้า หมอกตกบางๆ เนาะ วิวบ่อนเก่าเฮาคือเก่าเนาะพี่น้อง บ่อนเคยเบิ่งเคยชมเฮาคือเก่าเนาะ ธรรมชาติบริสุทธิ์พี่น้องเอ้ย ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮา ข้าวก็สิบ่ค่อยเขียวปานใดเนาะ มันติดพยาธิพี่น้อง ฝนตกลงมาหว่าง 2-3 มื้อน่ะ มันหากะไคแหน่ได้นี่นะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นใบแดงหั้นเด้ มันเป็นเพลี้ยใบแดง ท่งอื่นนะเขาเจ้าเป็นตั้งแต่ตอนดำขึ้นพุ้น ท่งป้าดำก็เป็นตั้งแต่พุ้น ท่งเขาพ่อเฒ่าบอยก็เป็นก่อน ท่งสาวซุยน่ะเป็นนำหลังหมู่ นานเซา บ่เซาจักเทื่อ คันฝนเร่งให้มันล้างใบมันก็สิเซาอยู่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าเนาะ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮา นาทางทุ่งแม่ใหญ่เขียวก็บ่งามดอกพี่น้อง เพราะว่ามันมีแต่หญ้า พี่น้องสิเห็นความแตกต่างดอกเนาะ มีแต่หญ้าแล้วเป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่ทางนั้นน่ะ เหลืองลงไป ปีนี้เนี่ยนาเฮาบ่ได้ข้าวดอก ขี้ร้ายกว่าหมู่ <laughs> ดำก่อนหมู่เด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าแถวเทิงนี่งาม แถวเทิงนี่ ตอนขึ้นทำอิดนะงามงามพี่น้องเอ้ย ข้าวนะ ผู้ใดก็จนย้องว่าข้าวเฮานะงาม งามแท้ๆ ว่าซั่น ข้าวแม่ใหญ่เงิง บาดนี้ฝนมาปา บาดนี้มาปาช่วงหนึ่ง ฝนบ่ตกเด้ หญ้าก็เกิด หลกนำก็บ่ทัน บาดนี้ โอ้ย ผู้เขาเจ้าดำนำหลังน่ะ เขาเจ้าได้เปรียบ คือข้าวป้าดำบ่มีหญ้าเลยพี่น้องเอ้ย ปีนี้นะ แถวเทิงนี่ ถ้ามันเป็นคือแถวเทิงเบิดนี่ ถือว่าผ่านพี่น้อง งาม นี่ลงหลุมมันผัดเป็นสีแดงๆ <laughs> หญ้าพร้อม หลังจากเบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนาแล้วเนาะ สิพาพี่น้องย่างไปเฮือนแม่ใหญ่เขียวในตอนเช้านี้ เพราะว่าเฮาลืมหอยหอมไว้ตั้งแต่มื้อคืนนี้พี่น้อง มามันเดิกแล้วก็เอาแต่ปิ้งหูหมูแล้วก็มาลืมหอยหอม แม่น้องอาเต้แชทมานำว่า คือบ่เอาหอยเมือ เพิ่นว่า อุ้ยลืมขังไว้ให้แหน่ ว่าสิไปเอาตอนเช้าเนาะ จะตายเบิดแล้วบ่จัก พี่น้องเคยเห็นอยู่บ่พี่น้องหอยหอม ถ้าบ่เคยไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยที่เฮาได้กินหอยหอม ปกติน่ะมันสิมีทางใต้ ทางบ้านพ่อสาวสุยพู้นพี่น้อง ปากเซพู้น มันสิมีเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าเอาขึ้นมาขายแบบว่าสินค้าเนาะ เขาเจ้าหาได้เขาเจ้าก็ขายส่งขึ้นมาเรื่อยๆ ทางใดมันบ่มีก็ขายดี แต่จักดีบ่ดีดอกพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้ไปเห็นคิดอยาก เคยกินตอนนั้น แม่เงิงเอาขึ้นมาให้กินเทื่อหนึ่ง เพิ่นลงไปเยี่ยมพ่อสาวสุยอยู่ปากเซเด้ตอนน่ะ ตอนเฮาลงไปก็ได้กินอยู่ ลงไปบ่ถืกหน้ามันก็บ่ได้กินอีกเนาะ มันต้องแบบว่าฝนตกรินแล้วมันออกมาหากิน ออกมาหากินอันคาบไคหินหั้นเด้พี่น้อง มาหากินคาบไคหินแถวตีนภู ตีนภูน้อยหั้นแหละ บ้านพ่อเฮา มันสิมีแต่ภูพี่น้องเอ้ย บ้านพ่อสาวสุยนะ ภูน้อยอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ สิเมือนานี่ก็ขึ้นลาง ทางขึ้นลาง มันสิเป็นหนทางเนินขึ้นไปหาภู ถ้ามีโอกาสก็คือสิได้พาพี่น้องไปเที่ยวไปชมเนาะ เฮาซื้อมาในโล 40,000 พี่น้อง จักสิหลายสิน้อย <laughs> ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นงานของบ่าวใจยามมื้อเช้าเนาะ หุบหญ้าให้งัว ยามมื้อแลงมาเพิ่นก็ไปตัดเนาะ บางทีก็ตัดตอนเช้า ตัดอยู่เดิ่นโรงเรียนนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้เจ้าสิได้ตัดหญ้าอยู่บ่บ่าวใจ ฮะ เจ้าสิไปยามบ่ มื้อนี้ถืกยามอีกแล้ว เพิ่นยามคือเก่ามื้อนี้กะ ยามในสโมสรโรงเรียนข้างๆ เฮือนเฮานี่แหละพี่น้อง นกกระจิบนกกระจาบบินออกแต่ฮังสนั่นพี่น้องเอ้ย <coughs> หากะสิเห็นนกกระจิบกระจาบ ปกตินี่แต่ยังน้อยนี่พี่น้องเอ้ย ฮังมันอยู่ไสนี่บ่ได้เหลือแหละ พากันไปปีนเอา เอาไข่มาต้มกิน เห็นลูกมันก็เอามาไว้เลี้ยงแหละ ต้นดอกไม้ยายเขียว วันศีลวันพระแม่ยายเงิงสิมาเก็บอยู่นี่แหละ เพราะว่าต้นของเฮามันบ่เป็นดอก ก็สิมีกล้วยนำ กล้วยง่าวเพิ่น เพิ่นปลูกเป็นเด้พี่น้องเอ้ย
โลด
โอ้ยพี่น้องยายเขียวเพิ่นกำลังรดผัก
กราบสบายดีพี่น้องกับ FC ทุกท่านเด้อ
รดผัก
ผู้ขามียายเคี้ยวลูกแต่เช้าๆผู้ใด
<laughs>
ตื่นตามมาเช้าพี่น้องเอ้ยร้านเช้าก็บ่อยู่เช้าโพ้นเพิ่นเมื่อ
มาพักผ่อนบ่
พักผ่อนฉีดยาวัคซีนแล้วเมื่อพักผ่อน
เพิ่นซักยาวัคซีนพี่น้องเอ้ยแม่เขียวก็เลยเพิ่นเมื่อพักผ่อนนำแม่เพิ่น
แม่ยายเคี้ยวก็ทำตามมัน น้องโพ้นเฮ็ดแต่ละมื้อเนาะ
<laughs>
โอ้โหสวนนี่แหละแต่ละมื้อก็ได้
มีผักแพรวแล้วก็ผักนางเลิศพี่น้องแล้วก็ผักขาวทองเนาะมีครบผัก
พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย เล็กๆน้อยๆมีอย่างน้อยๆ
<laughs> บาดอันอยากกินมันจั่งบ่ยากไปเก็บไกลเนาะลงมาจิดๆเอา
ไกลๆใกล้ๆเอา ค่ำหรือมืดก็ปลอดลงมาใกล้ๆนี่
<laughs> ไปเอาหอยเราก่อนพี่น้อง ข้าวเราก็เริ่มอยากสุกแล้วพี่น้องขึ้นอายต๊วดๆ แต่ยังบ่ทันสุกเนาะข้าวเย็นยังเป็นเมือกอยู่ อึดเวียน ออกไปเบิ่งหอยหอมเราต่อ เทหอยหอมก่อนพี่น้อง ตายเบิดแล้วบ่จ๊ะ มันก็คล้ายๆกับหอยจูบนะพี่น้องแต่ว่า มันก็ เว้าขอโทษนำขี้มันบ่คมคือหอยจูบพี่น้องขี้มันสิออกมันๆมันแซ่บกว่า มันก็ขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะ ถ้าผู้บ่มักก็ บ่แซ่บพี่น้อง เราเสร็จแล้วเราต้มเบิดบ่ล่ะ ต้มเบิดเราสิกินเบิดอยู่บ่เด้เนาะ จ่งไว้เฮ็ดหยังมันสิจ่อย มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ตำแจ่วแบบซีฟู้ดกินกับนี่ก็แซ่บแจ่วส้ม มันน่าสิยังบ่จ่อยปานใดเพราะว่าเขาเจ้าหาก็เอามา เมื่อวานนี้ ถามเขาเจ้าว่า หอยตะเฮิงปานใดแล้วเขาเจ้าว่าหาก็เอามา ซื้อมา เราก็ต้องเบิ่งเนาะถ้าหอยตะเฮิงมันก็บ่แซ่บ มันอยากเน่า โอ้ย คือสิฟูเนาะ นี่พี่น้องเบิ่งแน่นี่ ตัวใดมันสิฟูๆ นี่ก็แปลว่ามันตายแล้วนี่ นี่ บ่ตายก็มันจ่อยเนาะ เขาจะเอาสลับกัน ตัวใดมาแต่เหิงก็มีนี่ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ เบานี่ อันนี้บ่ทันตายดอก หากเน่า หากจ่อยแหละ มันก็อยากฟู เอ้า อิหยังอันนี้ หอยเดือก็มานำ เฮ้ย นี่หัวมันตัวนี้ ยังบ่ทันลงเลย ต้มแล้วแล้วกะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ถ้าเบิ่งหัวมันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าหน้าตามันสิเป็นตาแซ่บส่ำใด โอ้ย ฮ้อนพี่น้องเอ้ย สิลองจิ้มให้พี่น้องเบิ่งซั้นดอก ของโปรดน้องอีเด้พี่น้อง มันก็สิเป็นแบบสีโตมัน ก็คือว่ามัน ว่าขอโทษนะเนาะ มันขี้ออกเบิดแล้วพี่น้อง มันเว้าแล้วตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นขี้ตัวมันพังไว้ แซ่บตัวนี้ บ่ขมพี่น้องเอ้ย หัวมันก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงทุกท่าน สบายดีพี่น้อง แซ่บ